รับเหมาหญิงติดป้ายทวงหนี้ เผยทั้งน้ำตา ถูกผอ.เบี้ยวค่าจ้าง ห้าจุดสอง ล้าน คนติดป้ายทวงหนี้ ผอ.บนสะพานลอย กลางเมืองกาฬสินธุ์ เป็นผู้รับเหมาหญิง คับแค้นใจหลังก่อสร้างให้กับโรงเรียนเสร็จ แต่กลับถูกอดีตผอ.เบี้ยวไม่จ่ายเงิน ห้าจุดสอง ล้าน ผ่านมากว่า สาม ปี ยังไม่ได้เงิน ทำครอบครัวเป็นหนี้สินท่วมหัว จากกรณีมีคนสวมหมวกไอ้โม่ง นำป้ายไวนิลขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นข้อความคล้ายกับเป็นการทวงหนี้ระบุว่าผอ.สั่งทำงาน งานเสร็จไม่มีเงินจ่าย ใครจะรับผิดชอบ และผอ.เห็นพวกเราเป็นคนไหม สงสารพวกเราบ้างหรือเปล่า มาติดไว้บนสะพานลอยบริเวณหน้าโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรพ์ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองกาฬสินธุ์ ทำให้ผู้คนที่ผ่านไปมาเกิดความสงสัยและฮือฮาเป็นอย่างมากเพราะอยากทราบถึงสาเหตุที่นำมาติดนั้นเพราะอะไร และต้องการทวงหนี้กับผอ.คนใด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ป้ายดังกล่าวมีคนปลดออกแล้ว ซึ่งผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังผู้รับเหมาหญิงคนดังกล่าว ทราบชื่อคือ นางวิจิตตาบุญรัตน์ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีชาวตำบลห้วยโพ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งยอมรับว่าเป็นผู้นำป้ายข้อความดังกล่าวมาติดไว้บนสะพานลอยจริง เนื่องจากต้องการขอความเป็นธรรมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกระทรวงการศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานหลังจากตนเป็นหนึ่งในผู้รับเหมาที่ถูกอดีตผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในอำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ว่าจ้างให้ก่อสร้างปรับปรุงโรงเรียนจนเสร็จแล้วหลายโครงการ แต่ไม่ยอมจ่ายเงินจำนวน ห้าล้านสองแสน บาท จนทำให้ครอบครัวเป็นหนี้สิน ที่นาถูกยึดไม่มีเงินจ่ายค่าแรงคนงาน ซึ่งเวลาผ่านมานานกว่า สาม ปีแล้ว แต่ยังไม่ได้รับเงิน จึงต้องการให้สังคมรับทราบข้อเท็จจริง โดยนางวิจิตตากล่าวทั้งน้ำตาว่า ยอมรับว่าเป็นผู้ที่นำป้ายข้อความดังกล่าวไปติดไว้บนสะพานลอยจริง เนื่องจากตนเองหมดหนทางที่จะสู้ต่อแล้ว และไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใคร อีกทั้งยังเกิดความคับแค้นใจอย่างมาก หลังจากเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตนได้ก่อสร้างให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์จนแล้วเสร็จหลายโครงการ แต่กลับถูกอดีตผู้อำนวยการ ซึ่งปัจจุบันทราบว่าย้ายมาเป็นผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งในตัวเมืองกาฬสินธุ์ไม่ยอมจ่ายค่าจ้างให้กับตน จำนวนเงิน ห้าล้านสองแสนบาท ทำให้ตนต้องนำที่นา บ้าน และที่ดินไปจำนองกับธนาคาร เพื่อนำเงินมาจ่ายค่าแรงคนงานกว่า สี่สิบ ชีวิตจ่ายค่าวัสดุก่อสร้างให้กับร้านค้าที่ได้นำวัสดุมาทำงานก่อสร้าง และจ่ายดอกเบี้ยที่ไปกู้ยืมมา นางวิจิตตากล่าวอีกว่า ตนเป็นเพียงผู้รับเหมาเล็กๆ ทำงานก่อสร้างโครงการเล็กๆ หาเช้ากินค่ำ และต้องดูแลชีวิตคนงานกว่า สี่สิบ คน แต่กลับมาถูกรังแก ซึ่งเรื่องดังกล่าวที่ผ่านมา ตนได้เข้าขอความเป็นธรรมให้ช่วยเหลือไปยังหลายหน่วยงาน เดินทางไปจนถึงสำนักนายกรัฐมนตรีแล้ว ซึ่งมีเพียงผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์เท่านั้น ที่ให้การช่วยเหลือ โดยการช่วยเหลือเรื่องทนายความสู้คดี และดำเนินการด้านกฎหมายในการฟ้องศาลปกครอง ซึ่งจะต้องใช้เวลานานส่วนหน่วยงานที่เป็นต้นสังกัดของโรงเรียนดังกล่าว ทั้งสพม ยี่สิบสี่ และสำนักงานการศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ยังไม่ได้ดำเนินการช่วยเหลือแต่อย่างใด จนเวลาล่วงเลยมาแล้วมากกว่า สาม ปี ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข จนทำให้ขณะนี้ครอบครัวของตนเป็นหนี้เป็นสินท่วมหัวไป ดังนั้นจึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้ด้วย เพราะเป็นความเดือดร้อนของประชาชน และหากปล่อยไว้ บ้านที่ดิน รวมทั้งทรัพย์สินต่างๆ ที่สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนมาทั้งชีวิต คงจะถูกธนาคารยึดไปเหมือนที่นาอย่างแน่นอนด้านนายเอกลักษณ์สารปัง ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวว่า ยอมรับว่าโรงเรียนเป็นหนี้ผู้รับเหมาจริง ซึ่งเป็นค่าก่อสร้างจำนวนเงินประมาณ สิบห้า ล้านบาท โดยเรื่องดังกล่าวเป็นโครงการที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่ผู้อำนวยการคนเก่าส่วนตนนั้นได้เข้ามารับตำแหน่งเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางโรงเรียนโดยผู้อำนวยการคนเก่าได้ว่าจ้างช่างทำรับเหมาประมาณ สิบ ราย มาปรับปรุงโรงเรียนหลายโครงการ เป็นเงินกว่า สิบห้า ล้านบาท แต่เมื่องานเสร็จแล้ว ซึ่งเกินงบประมาณจึงไม่มีเงินจ่ายจนทำให้ผู้รับเหมาไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรม จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาที่ ยี่สิบสี่ และล่าสุดไปติดป้ายทวงเงินที่บนสะพานลอยกลางเมืองกาฬสินธุ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ